สวัสดีค่ะ พามาอัปเดต เอ่อ ลูกอินทผลัมในสวนของเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่หายไปหลายมื้อ พามาเบิ่งค่ะว่า หน่วยของเพิ่นใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งออกเป็นปีแรกนะคะ อายุเพิ่นได้สามปีค่ะ ก็สิออกจันทร์มาหลาย เราเก็บไว้ เอ่อ ต้นนี้เราเก็บไว้ สิบสองจันทร์ค่ะ เราก็ตัดทิ้ง เราตัดทิ้งไปสี่หาจันทร์เนาะค่ะ มันออกมาหลาย เพิ่นสิบ่สมบูรณ์ก็ได้ตัดออกเนาะค่ะ ค่ะพามาเบิง อ่าต้นจันทร์ตัวนี้ ออกที่หลังค่ะ ออกรอบสุดท้าย อายุเพิ่นก็สิได้ สองเดือน สองเดือนละค่ะ ตัวนี้ออกเป็นจันทร์แรก มันก็สิเขาสีละค่ะ แต่ว่าจันทร์เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ แต่ว่าหน่วยเพิ่นสิใหญ่แห้งค่ะ เริ่มเขาสีแล้ว เพิ่นได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ ตัวนี้ ประมาณปลายเดือน ปลายเดือนมิถุนา ปลายเดือนของ เดือนมิถุนาก็สิ พร้อมสิเก็บเลยค่ะ แต่ว่าในสวนของเราออกเป็น เป็นจันทร์แรก ออกรอบแรกนี่สิบ่หลายเนาะค่ะ แต่ว่า ออกรอบสองนี่สิหลายอยู่ค่ะ พามาเบิ่ง เอ่ออันนี้ ออกรอบสอง เพิ่นก็สิเริ่มเข้าสีแล้วค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มเข้าสีแล้ว ตัวนี้ใน อายุของเพิ่น เอ่อสามเดือนกับสิบมื้อค่ะ ประมาณร้อย ประมาณร้อยวัน ก็สิเข้าสี เริ่มเข้าสีแล้ว ช่วงนี้ฝนสิตกดีค่ะ ฝนตกทุกมือเลย ก็สิบ่ค่อยได้มาเปิด เปิดผ้าขึ้นก็สิเปิดได้แป๊บเดียวค่ะ ก็สิได้เอาลง เพราะว่าฝนเพิ่นกันฝนเพิ่นสิตก ฝนเพิ่นตกเนี่ย ก็สิเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นเปียก ก็สิแตกเนาะค่ะ เฮ็ดให้หน่วยแตกได้ ต้นอายุสามปีเพิ่นก็บ่ทันได้สูงหยังสูงแห้งเนาะค่ะ ก็สิบ่ทันได้สูงเท่าใด จันทร์ของเพิ่นนี่ก็ ห่างจากพื้นดินนี่ก็ บ่ถึง ไม้บรรทัดเลยค่ะ ห่างจากพื้นดินประมาณ สิบยี่สิบเซนได้เนาะค่ะ นี่คือจันทร์ จันนี่ ห่างจากพื้นดิน แค่คืบกว่าเองค่ะ สิเขาสีแล้วเนาะค่ะ อายุเพิ่นได้ร้อย ได้ร้อยวัน ต้นนี้ลงปลูก วันที่สิบเก้าพฤษภาปีหกสี่เนาะค่ะ อายุเพิ่นก็สิได้สามปี แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะ หลายมือจังได้เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ จังได้เฮ็ดวิดีโอมาให้เบิ่ง ก็ย้อนว่ายากค่ะ เพราะว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดแต่สวนอินทผลัมเนาะค่ะ เฮาก็มีการเฮ็ด เฮ็ดนาพร้อม ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงไถหว่าน ไถหว่านข้าว เฮาช่วงนี้เฮาสิบ่ได้ ขึ้นน้ำใส่เลยค่ะเพราะว่า ฝนสิตกทุกมื้อเลยค่ะ เห็นแต่เม็ดปุ๋ยแดงๆนี่บ่คะ เม็ดปุ๋ย เฮาคงใส่ปุ๋ยเนาะค่ะมื้อเช้านี่ ใส่ปุ๋ยให้กะสิ ฝนตก ฝนตกทุกมื้อค่ะ พาบรรยากาศในสวนมาฝากกันค่ะ ต้นนี้สายพันธุ์ของฟูเนรีบ่ได้เปิดเลยค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มเข้าสีคือกันค่ะ อายุเพิ่นก็สิซ้ำกัน ค่ะมาเบิ่ง แต่ว่าหน่อของเพิ่นสิออกมาหลายเลยค่ะต้น สายสายพันธุ์ของฟูเนรีนี่ ส่วนมากเพิ่นสิออกเป็นหนอ เพิ่นสิแทงหนอหลายกว่าแทงจันทน์เนาะค่ะ บางสวนของเพิ่นก็มา ออกหนอหลายบ่แทงจันทน์ก็มี เพิ่นปลูกได้ห้าปีหกปีแล้วก็บ่เห็น แทงจันทน์ขึ้นมาให้เบิ่งเลยว่าซั่น บางสวนของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในสวนของเฮานี่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะสายพันธุ์นี้ ออกมาเห็นสองจันทน์อยู่ค่ะสองต้น ในสวนของเฮาสายพันธุ์ของฟูเนรีมีอยู่หาต้นเนาะค่ะ ตัวโซนทางคุณบ่ได้เปิดผาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าอยู่สวนนี่อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะย่านเวลาฝนตกมาย่านเอาบ่ทันเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ค่ะ อากาศเอาแนวนอนบ่ได้ ก็ได้มาเปิดต้นเดียวนี่ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ อัปเดตหน่วยของเพิ่นให้เบิ่ง อายุเพิ่นได้ สามเดือนกับสิบมื้อ หน่วยเพิ่นซ้ำใดแล้ว เริ่มเข้าสีหรือยังเนาะค่ะ โซนทางนี้ก็บ่ได้เปิดเด้อค่ะ บ่ได้เปิดผ้า โซนทางนี้บ่ทันได้ออกค่ะ บ่ทันได้แทงจันทร์เพราะว่าเพิ่น เอาไว้ลงปลูก ได้ปีกว่าเองค่ะ หญ้าก็เริ่มขึ้น หน้าฝนนี่หญ้าสิขึ้นเร็ว เร็วกว่าปกติเลยค่ะ เร็วกว่าหน้าแล้งเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมซับตะไคร่นำนะคะสิได้บ่พลาดคลิปของเฮาอีกค่ะ สวัสดีค่ะ